ท่ากระดานเมืองเก่า อู่ทองยุครุ่งเรือง พระลือสีตาไฟเรืองฤทธิ์ เนรมิตพระปฏิมา เนื้อตะกั่วทรงค่ามารวิชัย ฝังกรุลั่นทมในถ้ำ เลิศล้ำผ่าน หกร้อย ปี เกศบิดตาแดง ทิ่มแทงไม่เข้านานปี ฉายานี้ ขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนั้น คือพระท่ากระดานครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับฟังคลิปคลิปนี้นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรนะครับ ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้พระมาใหม่นะครับ เป็นพระที่ยังไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็ เป็นพระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยนะครับ เป็นพระท่ากระดานที่มีสนิมแดงจริงๆนะครับ สนิมหกร้อยปีนะครับพี่ๆนำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ เป็นพระท่ากระดานที่มีเดือยนะครับ แล้วก็มีแผ่นทองพิมพ์ทรงนะครับ มาตรฐานนะครับ สวยงามสวยงามจริงๆนะครับ ตามที่ผมกล่าวว่าตะกั่วเก่าหกร้อยปีในถ้ำนะครับเลิศล้ำมาพี่นิหารชนกล่าวขาน นานปีนะครับ <laughs> นะครับวันนี้เรานำมามาดูพระกันนะครับ ก็คือวันนี้เป็นของเป็นพิมพ์ใหญ่หลังทุบนิยมนะครับ ก็คือด้านหลังจะเป็นหลังทุบนิยมนี้จะเป็นตะกั่วเก่าหกร้อยปีจากถ้ำลั่นทมที่ทางวัดต้นลำไยนั้นได้นำมาปั๊มเป็นพระนะครับแล้วก็มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามที่ผมได้เคยกล่าวไว้แล้วหลายคลิปนะครับสำหรับคลิปคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ ทั้งเข้ามาเช่าบูชาแล้วก็เข้ามาชื่นชมว่าสวยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ พระที่ออกจากช่องของผมทุกองค์นะครับ เป็นพระแท้นะครับ รับประกันแท้ เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ อ่าเรามาดูความสวยงามของพระองค์นี้นะครับ พระแต่ละองค์เนี่ยเราจะบอกว่าสวยไม่สวยต่างกันมันก็พูดยากครับว่าของใครสวยกว่าใครมันก็พูดยากเพราะว่าอ่าถ้าเป็นบล็อกแรกนิยมเนี่ยจะเป็นตะกั่วแต่ละก้อนมาปั๊มมันไม่เหมือนกันเนาะเมื่อปั๊มออกมาแล้วเนี่ยสีไขคราบต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับดังเช่นพระองค์นี้ครับพี่ๆดูนะครับ ก็เป็นพระที่สวยงามนะครับมีคราบไขขึ้นตรงซอกตรงนี้นะครับพี่ๆดูนะครับนี่ครับสวยไหมครับนี่ครับขึ้นเป็นคราบเลยนะครับเป็นคราบไขคราบสนิมนะครับอันนี้ดูหน้าของพระนะครับนะครับ ไขก็จะขึ้นนะครับนี่มีสนิมแดงด้านด้านหน้านะครับ แผ่นทองนะครับก็เก่าได้อายุนะครับเป็นแผ่นทองที่สวยงามนะครับ แผ่นทองก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ นะครับ สนิมแดงนะครับพี่ๆนี่ก็มีสนิมแดงนี่คือเนื้อเดียวกันนี่คือเนื้อเดียวกันที่เป็นพระท่ากระดานเป็นพระท่ากระดานกุเก่านะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยเพียงแค่วัดต้นลำไยนำมาปั๊มใหม่แค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าผมเชื่อว่าพุทธคุณก็น่าจะ ต้องใช้แทนกันได้ใช่ไหมครับพี่ๆนะครับอ่าใช้แทนกันได้เนาะนะครับ อ่า เมื่อกี้โฟกัสอยู่นะครับนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆดูนะครับดูดูสนิมแดงที่ขึ้นด้านหลังนะครับนี่คือแดงจริงๆแดงหกร้อยปีนะครับนี่ครับนี่เอาไปส่องนี่โอ้ยส่องไม่เบื่อนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่คือสนิมแดงด้านข้างนะครับอ่าด้านข้างของด้านหลังพระนะครับก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเหตุที่ตะปุ่มตะป่ำนี้เขาก็เลยเรียกว่าหลังทุบนั่นเองนะครับ มือไม่ไม่ไม่ชัดนะครับมือก็สั่นๆสักนิดนึงแต่ว่าถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปชัดๆให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่าอ่าถ้าชัดๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ชัดๆนี่ครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ ความสวยงามนะครับเสน่ห์ของพระที่เป็นเนื้อเนื้อนำมาเนี่ยมาทำเนี่ยเป็นเป็นเนื้อของกรุเนาะได้มาจาก ถ้ำลั่นทมนะครับ อายุหกร้อยปีเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ในการส่องในการเก็บสะสมนะครับผมก็ไม่รู้จะพรรณนายังไงนะครับนะครับตำหนิง่ายๆนะครับอ่าบล็อกแรกนิยมหลังทุบเนี่ยนะครับ ตรงก้นตรงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเดือยคือเนื้อเกินออกมาจากการปั๊มนะครับอ่าคล้ายๆเดือยนะครับเป็นพระปั๊มแต่ว่านูนๆออกมาแต่เรียกว่าเดือยเฉยๆนะครับอ่านี่ครับตรงนี้นะครับพิมพ์ทรงนะครับอ่าเขาเป็นพระลักษณะนี้เป็นพระปางมารวิชัยนะครับ เป็นพระที่ สวยงามนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าได้นำไปพกพาอาราธนาติดตัวเนี่ยก็จะอ่าท่านก็น่าจะโดนบันดาลโชคลาภทรัพย์ต่างๆนะครับแล้วก็ตามความเชื่อเนาะนะครับพระท่ากระดานเนี่ยเป็นพระที่มีฤทธิ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับหากคนที่นำไปใช้มีประสบการณ์เนี่ยก็สามารถนำมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับดังเช่นคลิปก่อนๆที่ผมทำนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านนำมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันเช่นอ่าประสบอุบัติเหตุไม่เป็นอะไรนะครับอ่ามีพี่คนหนึ่งอยู่ท่ามะกาก็บอกว่าอ่ามีการยิงกันก็ยิงกันไม่ออกนะครับแขวนพระวัดต้นลำไยนี่แหละนะครับ ก็ถือว่า คงกระพันชาตรีนะครับเป็นพุทธคุณเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพระองค์นี้น่ะสวยนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูแบบไม่ต้องลงกล้องนะครับ <laughs> ถ้าชอบนะครับพี่ๆถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมก็จะส่งภาพชัดๆให้ดูนะครับเพราะว่า มือผมสั่นนะครับมือมันมือมันสั่นเนาะมันก็ถ่ายมันไม่ชัดนะครับพี่ๆดูนะครับดูครับนี่ครับ ดูดูหน้านะครับดูหน้าดูคราบที่ขึ้นนะครับดูคราบไขที่ขึ้นตรงตรง องค์พระนะครับได้ปั๊มออกมาแล้วก็ติดคราบกรุมาหมดเลยนะครับพี่ๆดูนะครับดูคราบสนิมแดงตรงนี้นะครับสนิมแดงตรงฐานพระเนี่ย สวยงามมากนะครับอ่า ด้านหลังนะครับ สวยนะครับ รอยตะปุ่มตะป่ำก็เกิดจากธรรมชาตินะครับสนิมสนิมก็ขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวให้ดูเพียงแต่เท่านี้นะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อผมก็จะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆโอเคนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ